ค่ะ สวัสดีค่ะ รักบอนไซราชบุรีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้จะพามาทำตะโกกันดีกว่า มันเป็น ตะโกที่สวนเจ้าของเองเลยค่ะ นี่เป็น ไม้ที่บ้านค่ะ ก็ จะมาเข้าลวดกันวันนี้ไม่ได้ไปทำงานค่ะ ก็ อ่า วันนี้จะพามาทำต้นนี้กันดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ
อ่า ว่าไงคุณรักทำต้นนี้เหรอคะวันนี้
วันนี้จะมาทำตะกอ
ต้นนี้เป็นไม้ทรง ต้นหัวเขียง ก็จะมาเข้าลวดใหม่ ไม้ลงดินเหมือนเดิมแล้วเอาขึ้นมาทำ จะ ทุกใบออกแล้วก็จะมาเข้าลวด สันรากพอได้ค่ะ ไม่ รากเส้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ รอบขารอบโคนดีค่ะตอนนี้ โดยรวมก็ถือว่า ประมาณหนึ่ง ใช้ได้ประมาณหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่ง ตอนนี้เราเข้าไปแล้ว เข้าไปเมื่อ สองวันที่แล้ว ส่วนมากจะเป็นไม้หัวเขียงค่ะ อันนี้ยังเป็นโครงสร้างอยู่นะคะ ไอ้กิ่งนี้เรา กิ่งนี้จะต้องเลี้ยงให้ใหญ่อีกถึงทด นี่เราเข้าลวด เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ที่เข้าลวดนี้ไม่ได้ว่าจะเอายาวอย่างนี้นะ เราก็ต้องทดขนาดนี้คือเดิมแต่เวลาได้แตกมาใหญ่ พอเราก็ทดแถวนี้ นี่ก็ทด เมนเพิ่งขึ้นมาค่ะตอนนี้ เพิ่งขึ้นมาคัดกิ่ง นี่ก็ยังเลี้ยงกิ่งอยู่ตอนนี้ เลี้ยงเมนไว้ ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงเมนไว้ ตอนนี้ก็เลี้ยงเมนเหมือนกัน ตอนนี้ มาให้ชมเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นงายาวๆไป ก็ เรียกไม้กลุ่มกอ เนาะ ตัวนี้ ยอดเล็กนี่ตั้งยอดนี้ไว้ ก็จะเป็น ด้านนู้นก็จะเป็นไม้ ไม้ ทำเอาไว้ อันนี้เป็นสวนที่บ้านค่ะ ราชบุรี เราไปดูต้นนู้นต่อกันดีกว่านะคะ เดี๋ยว เข้าลวด มาดูเข้าลวดหน่อยนึง อากาศร้อนมากเลยวันนี้ค่ะ แดดดีมากเลย สวนอยู่ติดถนนไงจะเสียงดังหน่อยรถ รถก็จะ วิ่งทั้งวันเลย เมื่อก่อน จะเป็นทึบเลยปลูกไม้ บังเอาไว้ตอนนี้ก็เลยเอาไม้เลาะๆนี่ออกเลยเปิดโล่งเลย คนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นค่ะเมื่อก่อนไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้มีสวน เพราะปิดเอาไว้เลย มาดูเข้าลวดกันดีกว่าเนาะ ใช้เบอร์สองเข้า ตอนนี้เราก็เข้าลวดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เริ่มเริ่มที่ว่าเข้า เป็นแบบนี้กิ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอรายละเอียดเพิ่มอีกตอนนี้เข้าไปได้ซีกนึงละ เสร็จแล้วเราเข้าลวดเสร็จเราก็จะเอาไปลงกระถางปลูกเราก็จะให้ดูวิธีปลูกของเรา ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาดูการปลูกกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าลวดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกกัน ให้ดูก็ ต้องบังหน่อยค่ะ เพราะว่า จะมองไม่ถนัด เพราะว่ามันไม่มีอะไรบังก็จะโล่ง ดูแล้วก็จะไม่เห็นว่า เป็นอย่างไรค่ะ ตอนนี้เราผสมดินเราจะปลูกลงกระถาง นี่ดินที่เรา ผสมไว้ ก็มี มะพร้าวสับเล็ก ใบก้ามปูแล้วก็ดินขุยไผ่ ค่ะ ก็ประมาณนี้อะค่ะ แล้วปลูกเสร็จแล้วก็รดด้วย สตาร์ท บี หนึ่ง เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังปลูกลงกระถางแล้วนะคะ ไม้ก็ลงกระถางแล้ว จะดูยากๆนิดๆตอนนี้ก็ ใส่ดินเข้าไป นี่ดินเราค่ะ เราลงกระถางตั้งเรียง นี่ก็จะเป็นต้นหนึ่ง ส่วนมากไม้เราจะเป็นเอาลงดินไว้ เมื่อเช้าเราก็ตัด ต้นนี้ เมื่อเช้าเราเพิ่งเบรกยอด เมื่อเช้า คือปลูกไปเราก็จะใส่ดินไปรอบนึงเราก็จะ ใช้อะไร กระแทกกระแทกเพื่อที่จะให้เขาแน่นหน่อย ให้ดินไม่หลวมอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราปลูกใส่ๆแล้วเราไม่อัดดิน จะทำให้ดินข้างในเป็นโพรงได้ แต่ทำอย่างนี้ก็เป็นโพรงอะต้องคอยเสริมอยู่เรื่อยๆ แต่อย่างนี้มันก็จะแน่น ค่อยๆ ทำทีละชั้นนะคะ ใส่ดินหนึ่งชั้นหนึ่งก็อัดไปชั้นหนึ่ง แล้วก็อัดไปเรื่อยๆจนเต็ม ก็ปรับ แล้วก็อัดลงไปอีก แล้วก็ตอนนี้ปลูกเสร็จถ้าเราในกรณีเราปลูกเสร็จเราก็ใส่แบบอย่างที่บอกอะค่ะ คือใส่ บี หนึ่ง สตาร์ทอะเร่งรากอะค่ะ แดดดีมากเลย ร้อนมาก แดดจ้ากลางเดือนเลย นี่เป็นพวกไม้ลงดินเอาไว้อะค่ะ อันนี้ก็จะรอให้ได้ยอดก็คงได้เอาขึ้น ปลูกยัดไปเรื่อยๆ ค่ะตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำเขาเลยอะค่ะ ถ้ารดน้ำนี่คือรดชุ่มไปเลยนะคะแล้วก็ ให้ดิให้ดินเอ้ให้ให้ให้ดินในกระถางพอ แห้งๆหน่อยแบบ ไม่หยดแล้วก็ค่อยรดสตาร์ทตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆเราก็จะมาเร่งรากเขาอีกทีอีกรอบหนึ่งตอนนี้รด ช่วยเขาก่อนเพราะร้อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูรอบๆต้นนะคะตอนนี้รดน้ำก็เสร็จหมดแล้วเราก็จะมาดูรอบๆต้นกันว่าเขา หน้าตาเขาจะเป็นยังไง เออ รดน้ำอาบน้ำชุ่มเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ ให้ดูชมกันแบบตั้งแต่ เข้ารวด แล้วก็ปลูก หวังว่าคงชอบคลิปที่เราทำนะคะ สำหรับต้นนี้ ก็ให้ชมแต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำ ช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วย เราจะทำไม้แต่ละต้นถ้าทำ ต้นไหนเราก็จะทำคลิปให้ดูอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ